สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณ รักอย่างเดียวไม่มองถึงอย่างอื่น <laughs> อ่ะ ใครเกิดประเด็นของความรัก ประเด็นของการตัดสินใจ ประเด็นของความรักที่ไม่ดี เอารักที่ไม่ดี ถ้ารักดีๆ คงไม่มาดูคลิปเนาะ คงไม่มาดูดวง อ่า ถ้ามีความสุขดี มีรักดีๆ มีชีวิตที่ดีคงไม่มาดูดวงว่างั้นเถอะ อ่ะ มากันที่ธาตุ ลมเมถุนตุลกุมความรักของคุณทุกๆสถานะค่ะ ชีวิตช่วงนี้จะเป็นเช่นไรความรัก รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่งานหรือเปล่า เอ่อ ก็มีอยู่นะ ความรักน่ะ ก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันมีแก่ความเลื่อนลอย มันมีแต่ความเลื่อนลอย มีแต่สิ่งที่ คุณต้องวางแผนคนชอบเยอะนะคะ แต่ก็เป็นคนชอบที่ชอบไปงั้น ชอบไปงั้น เออ คุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากในสถานการณ์ต่างๆ อ่ะ โอเค แอบรักเขาชอบใครอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณ เป็น King of Swords King ถือดาบ ก็เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่นะ ไม่เป็นคนที่หลายๆครั้งเนี่ย บางครั้งการความรักเนี่ยต้องเกิดการต่อสู้แย่งชิง แย่งชิงอำนาจ ระหว่างแย่งชิงคนที่คุณรัก <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างจะโฟกัสกับ ตัวเองเป็นหลักนะ ดูแข็งนอกอะแต่อ่อนในข้างในอะมีความคิดหลายๆอย่าง มีความอ่อนบะอ่อนไหวเปราะบางอยู่ในนั้น จริงๆมีคนมาชอบเยอะแหละ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ เหมือนว่าถ้าอะไรที่เข้ามาในชีวิตอะถ้ามันใช่มันก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ตัดประเด็นเลยอะเหมือนถ้าคนมาจีบคุณเยอะๆ หรือคนมาพูดคุยกับคุณ หรืออารมณ์แบบไม่ไม่ชอบไม่ต้องการอย่างเงี้ย ก็ไม่เอาเลยนะ ไม่คุยเลยนะ เสียเวลาตรงไปตรงมาไม่หวานขวานผ่าซากนะ คือคน ลมเนี่ยเป็นคนที่ มีความเปราะบางทางอารมณ์ แต่ไม่มีใคร ล้วงลึกเข้าไปข้างใน ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนถึงคุณจะดูตรงๆก็จริงแต่ในใจมันไม่ใช่ ในใจเป็นคนที่ ชอบคนเอาอกเอาใจค่ะ ชอบคนดูแลเอาอกเอาใจ อืม ความรักไม่วางแผนอะไรเลยอะ ไม่อยากอยู่กับความรู้รู้สึก ของอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ อะไรที่เป็นความรักที่เข้ามาให้คุณเลือกแต่จับต้องไม่ได้คุณก็ไม่เอาอ่ะอืมแปลกๆตรงอ่ะ คือใครจะจีบใครจะจีบลมนะมาเลยมาตรงๆไปเลยฉันชอบเธอเธอชอบฉันโอเคไหมถ้าเขาชอบคุณเนี่ยเขาก็จะสานสัมพันธ์กับคุณเองนั่นแหละหรือบางทีลักษณะของการที่ถ้าเขาชอบใครอ่ะเขาวิ่งชนเลยนะ คือเป็นแบบนั้นแสดงออกถึงความรู้สึกถึงความต้องการแต่ถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบ ประมาณอย่างเนี้ย อืมคิดมากเรื่องอะไรอยู่คะมีความน้อยอกน้อยใจเซนซิทีฟหรือความรักที่ผ่านมามันไม่ค่อยดี ความรักที่ผ่านมามันอาจจะอยู่ในอารมณ์ของการที่ไปแอบชอบเขาเขาไม่ชอบเราไอคนที่เขาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา อารมณ์นั้นไหม เหมือนเคยผิดหวังและเสียใจกับกับความรักมานะแล้วก็พยายามวิ่งหนีกับความทรงจำเดิมๆหลีกหนีกับความรักแบบเดิมๆไหม มันยังไงเนาะ ขอดูหน่อยสิว่า ความรักของคุณมันเป็นยังไงในเดือนนี้เนี่ยในเดือนในเดือนมีนานี้ อืมคุณไม่ชอบกับอารมณ์ที่ต้อง ทนกับสิ่งยั่วยุโอ้โฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสชีวิตรักไม่เอาค่ะ จริง รักที่มันเป็นรักที่เคยจบมาแล้วก็หันหลังให้มันมาแล้วค่ะ ถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมใช่ยังมีความคิดถึงนะ แต่ว่าไม่โฟกัสเลย ก็คือจบก็จบฉันเดินไปข้างหน้า ตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตหาเงินหาทองหาความสวยกับตัวเอง อืม อารมณ์เนี้ย เหมือนรักไม่ยุ่งจริงๆคนโสดล่ะจะมีใครเข้ามาไหม ไม่อะมองโฟกัสงานมากกว่าค่ะ ยังไม่ใช่ มันมีคนเข้ามาแต่คงยังไม่ใช่คนที่คุณต้องการอ่ะคงยังไม่ใช่คนที่คุณอยากได้คงไม่ใช่เนื้อคู่ ถ้าใช่ก็คือไม่ต้องพยายามเหมือนคุณรู้สึกว่า อืมอะไรที่ใช่ไม่ต้องพยายามลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าความรักนี้มันไม่ดีคุณก็ไม่เอาอยู่แบบเนี้ยอยู่อยู่ตัวคนเดียวอยู่แบบเนี้ยไปก่อนอืมอารมณ์นี้ เอ่อ เป็นคนแข็งจริงๆนะ ชัดเจนจริงๆ เคยมีเรื่องเสียใจมาก่อนคนโสดยังไม่ใช่โอกาสดีๆสำหรับรักครั้งใหม่ค่ะคุณยังไม่ตกตะกอนในความคิดของความเสียใจ หรือคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่คนที่คุณต้องการ อืม อารมณ์นี้ แล้วจะมีคนเข้ามาไหม มีแต่พวกมีแต่พวกคนมีเจ้าของอะค่ะ มีคนเข้ามาจริงๆแต่มันมีแต่พวกคนมีเจ้าของ คนที่มีความเป็นไปไม่ได้ คนที่เขาคนที่คุณ คนที่คุณ ชอบก็ไม่สามารถพัฒนาได้ ทั้งนั้น อืม อืมทำไม ทำไม แล้วคุณไม่อยากได้ ใช่ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวเองสูงมาก เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก และถ้าความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามา มองถึงคนที่ คุณ ไม่ถูกใจ คุณก็ไม่เอา ไม่เปิดโอกาสด้วย ไม่เปิดโอกาส ไม่คุย ไม่เสียเวลา เป็น ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่สำหรับตัวคุณเองนะลม อืม ถ้าใช่เดี๋ยวฉันจีบเอง ถ้าใช่เดี๋ยวฉันเดินเข้าหา ถ้าใช่เดี๋ยวฉันออกอาการของการมีใจ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ต้องมาพยายามอ่ะ อืม อารมณ์นี้ <laughs> อ่ะ ไพ่แนะนำความรักคุณหน่อยดิ ไพ่แนะนำ อยากได้ความรักดีๆต้องทำยังไงเนี่ย อยากได้ความรักดีๆต้องทำยังไง เออ ยากเนาะ คุณเป็นคนเอาใจยากจริงๆนะ อยากได้ความรักดีๆอ่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ มากด้วย แล้วก็เจอ เจอ เจอกับ จะเจอกับความรักมาหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นจะรู้ทันเขาไปหมด จะรู้ทันเขาไปหมด จะมีสัญชาตญาณของตัวคุณเอง และจะรู้สึกว่าคนพวกนั้นคือไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน มาก อืม อืม เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเสน่ห์แรง แต่ก็ไม่เอาใคร <laughs> อารมณ์อ่ะ อารมณ์เป็นคนที่ปิดกั้นเก่งนะ เออ จริงๆ เสน่ห์มี แต่เป็นคนที่ดับฝันคนอื่นได้ดีมากอ่ะ เวลาถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ อยากมีรักต้องทำยังไงเหรอ อืม บางทีธาตุลมเนี่ยต้องเจอคนรักที่ที่มีตำหนิ ที่เป็นพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ เออ ต้องเป็นพ่อม่าย ต้องเป็นคนที่แต่งงานแล้ว พวกคนมีตำหนิ หรือตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเจอคนรักที่แบบบางคนนะ ถ้าแต่งงานก็จะได้หย่าร้าง เออ หรือถ้าคนมาชอบ ก็มีแต่คนมีเจ้าของมาชอบ เนี่ย เป็นเหมือนเป็นคนอภัพลักษณ์นะ เป็นคนค่อนข้างอาภัพลักษณ์ แต่ว่าเสน่ห์แรง เข้าใจคำว่าเสน่ห์แรงว่า คือเสน่ห์แรงเนี่ยหมายถึงคนมาจีบมากมายก่ายกอง แต่คนมาจีบอะมันก็ไม่จริงใจ มันก็ไม่ดี มันหวังฟันเจ้า อย่างเงี้ย มาไม่ มาด้วยความไม่จริงใจอย่างเงี้ย เออ มาด้วยคนไม่ดีเนี่ย ชอบมานักแล ไอ้พวกเจ้าชู้อย่างเงี้ย ชอบเข้ามา หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่แบบ ที่มา มาชอบเราแต่ไม่ได้จริงใจกับเรามาเพื่อผลหวังผลประโยชน์ หรือมาเพื่อหวังในตัวคุณอะไรอย่างนี้มากกว่า ลักษณะแบบนั้นนะ อืม อ่ะ คุณเป็นคนขยันทำงานนะ มากด้วย ใช่ เป็นคนรักครอบครัว ช่วงนี้โฟกัสครอบครัวไปก่อนค่ะ ถ้าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเดี๋ยวมาเอง ให้คุณโฟกัสกับครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเป็น single mom single dad เนี่ย คุณเป็นคนรักครอบครัวหรือถ้าคุณยังไม่มีแฟนไม่มีอะไรนะ คุณเป็นคนที่รักพ่อแม่รักพี่รักน้อง ชอบเสียสละตัวเอง มีความรับผิดชอบ ชอบนึกถึง คนอื่น ความรู้สึกของคนอื่น ชอบแคร์คนมากกว่า ไอ้ที่ไอ้ความรู้สึกของคุณที่เข้มแข็งเหลือเกิน หรือเป็นความรู้สึกที่แบบ ดูแล้วไม่ใส่ใจคนอื่น ไม่แคร์คนอื่นนะไม่จริงหรอก บุคลิกลักษณะของคุณมันสวนทางกัน คุณไอ้ที่คุณไม่สน คุณไม่แคร์คุณไม่มายเนี่ย ความเป็นจริง คุณเป็นคนที่ แคร์คนอื่นนะ แต่คนอื่นไม่รู้ คุณแคร์คนอื่นด้วยความเอาความแข็งกร้าวมา มาเป็นเกราะกำบัง แต่จริง ๆ แล้วในใจลึกๆ คุณเป็นคนดีมากนะ ชอบแคร์คนอื่น ชอบคิดถึงใจเขาใจเรา เวลาพูดอะไรออกไปก็จะนึกถึงคนอื่น ความรู้สึกคนอื่นก่อนเสมออะ เออ นั่นแหละ ความรักไม่ค่อยมีให้เห็นใน ในเดือนนี้เลยค่ะ ไม่โฟกัสเรื่องรักเลยนะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิต ถ้าไม่มีก็ไม่เอา ลักษณะแบบนั้น ดีค่ะ รอไปก่อน ถ้าใช่เดี๋ยวมาเองแหละ ถ้าคนที่เป็นคู่ของคุณนะ เดี๋ยวถึงเวลามาเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าค่ะ